ถูกอย่ายอมรับผิดพี่เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกใส่พลานะเตรียมตัวสะกดไงเหรอฮะเยอะนะนิ่นะเาที่ห้าสี่สามสอง prostea spamista ai ariva arriba e e ai ariva arriba o ci tene o ci tene o ci tene ai va stare banba banba hai top banba banba na dera ai banba banba แล้วเยอะเยอะเหอยมากนในเมืองเต่เอ <laughs> ตชอบหมุนรอบครึ่งอะ่ะเออเต่อพลังงานเหลือาอหมุนรอบเดียวนี่ไม่รอบโอ้โหไม่ใช่ต้อง45องศา <laughs> เอ้เราคืนเราคืนกระชาเราตอนนั้นเหนื่อยเหรอลูกเหนื่อครับเห <laughs> มือนแบบอะไรนะเต้นไม่ถูกอยู่ดีตุ๊กโสร อ่ะยัรีบาปยัรีบไปแบบเหนื่อยแล้วอะหลมจะหมดยอะไรเงี้ยจะทำให้รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยมากเวลาร้องอะันสนุกดีกว่า